สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง PM editor Channel นะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานมาก วันนี้จะมาช่วยน้องๆนะคะตอบคำถามในเรื่องของหอพักนะคะ ก็หลังจากที่น้องๆได้ดูคลิปของการแนะนำมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมไปแล้วนั้น พี่แนะนำหอหนูหน่อยได้ไหมอะไรแบบเนี้ยมันมีหอตรงไหนบ้างเพราะหนู search ไปแล้วก็เจอที่แต่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มแรกเป็นการค้นหาที่ตั้งของมหาลัยนะคะน้องๆ
จากนั้นเราก็เข้ามาที่ map กดเข้าไปที่ map เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะนี่คือมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านหน้ามอนะ ก็เข้ามา ก็จะเจอวงเวียนเหมือนเดิม อ่ะ นี่จะเป็นเอ่อบริเวณของมหาลัยเรานะคะ นี่ถึงประมาณเข้ามาตรงนี้ ส่วนทางด้านหอพักนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลัง ด้านหลังของมหาวิทยาลัย ซึ่งน้องๆที่ไม่สะดวกมา น้องๆที่ไม่สะดวกมาหามหาลัยเองนะคะ ก็สามารถ search ใน Google ได้ตามนี้นะคะ สามารถ search ใน Google ได้ตามนี้ ก็คือดูจุด mark ของมอแล้วก็หลังมอนะคะ ส่วนน้องๆจะงงว่าหลังมอมันอยู่ตรงไหนคะพี่ คือหนูงงเลยแต่จะซูมเข้ามาใกล้ๆหอส้มตำตรงนี้จะเป็นฝั่งทางหลังมอแล้วทุกคน ตรงฝั่งนี้จะเป็นตึกอาคารเรียนอีกหนึ่งตึกนะคะ ตรงนี้จะเป็นคณะมนุษยศาสตร์ฝั่งนี้ พอเดินออกมา เลยตรงนี้มาก็จะเป็น เลยเส้นนี้มาจะเป็นทางหลังมอแล้ว เดินออกมา ก็จะเจอกับเอ่อซอย หอพัก แล้วก็การเขาเรียกว่าข้างหลังจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างหอพักอะไรทุกอย่างนะคะ น้องๆสามารถเดินทะลุหลังมอมาดูได้เลย ในส่วนของหลังมอนะ ปกติแล้วถ้า search ตามที่พี่บอกไป มันก็จะขึ้นเลยว่ามีตรงไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแยกเจ็ดแยกสิบเอ็ดแยกห้าหรืออะไรต่างๆ ก็จะมีหอหญิงล้วนด้วยนะ ซึ่งเป็นหอที่พี่พักอยู่ พี่พักหอหญิงล้วนนะน้องบางคนถามว่าหอที่พี่พักอยู่อ่ะมันดีไหมคะ ดีนะคะ ถ้าใครอยากจะอยู่ที่หอหญิงล้วนแบบพี่ก็สามารถทักมาคุยส่วนตัวได้ แต่ถ้าใครอยากจะแบบว่าสะดวกสบายหน่อยเพื่อนๆเข้าได้อะไรอย่างนี้ก็ลองดูนะ เพราะว่าหลังมอหอเยอะมาก ซึ่งพี่จะแนะนำให้หมดแบบ ให้หมดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีหลายราคามาก ก็ประมาณสองพัน สองพันเจ็ด สองพันแปดขึ้นไป ก็อัพราคาขึ้นไปเรื่อยๆสามพัน สี่พันอย่างเงี้ยแล้วแต่เราสะดวกจะจ่ายนะคะ แต่ก็ถ้าเป็นไม่ไกลพี่ก็แนะนำว่าเป็นหอหลังมอจะไม่ไกลเพราะว่าเราพักอยู่ซอยไหนแยกไหนก็ได้ขับรถวินมันจะมีวินมอไซค์หลายที่มากๆ ซึ่งเราสามารถขับรถมอไซค์แล้วก็ออกมาที่หลังมอแล้วก็เดินเข้าได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินไกลนะบางคนอาจจะแบบว่า พิมพ์หาเราไปเจอกับแบบว่า อยู่แถวแบบเกษตรบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่พี่ก็แนะนำให้ดูแผนที่จะดีกว่าเพราะว่าแผนที่น้องๆจะได้รู้ว่าเออมหาลัยอยู่ตรงนี้นะ แล้วข้างหลังมหาลัยเรามีอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย ถ้า search แบบนั้นอาจจะแบบว่าอาจจะหาไม่เจอได้นะ พี่ก็แนะนำให้น้องๆหาแบบนั้นมากกว่านะคะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนติดปัญหาอะไรก็สามารถทักมาคุยกับพี่ได้นะคะ พร้อมตอบตลอดเวลาก็ขอบคุณน้องๆที่สนใจมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รั้วมหาลัยกันนะ ยังไงก็มีปัญหาอะไรก็ทักมาคุยกันได้นะคะ พี่ก็ตอนนี้พี่ก็ เรียนจบแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าพี่ก็สามารถให้ข้อมูลกับพวกเราได้เนาะค่ะขอบคุณค่ะ